ที่เขาหนีเธอมาเนี่ยเขาหนีมาติดเพื่อนเหรอ ติดพ่อ ติดแม่ ให้เขาหนีมาติดอะไรอะ หนีมาติดคนไม่ดี
เออคนไม่ดี
ใช่
อรัญญาดูที่หน้าเบลเป็นเนี้ยมันไปกินอะไรมา มันกินยาผิดประเภทเหรอ
โอเมียให้กินแอมเวย์ทุกวัน
กินแอมเวย์เหรอ ไม่ใช่ กินอาหารผิดประเภทแน่ แล้วมันกินแล้วหน้าเป็นแบบเนี้ย มึงกินเหรอ
อุ้ยใครๆก็กินทั้งนั้นเนี่ย
แล้วเมื่อคืนปีผ้ายังไปกินมาทั้งวงเลย
กินวิตามินซี
วิตามินซีไอ้พวกเนี้ยกินมา
เดี๋ยวรอแป๊บนึงจะมีคนดีมาช่วยเหลือ
เฮ้ย สอง ทำไมเป็นแบบนี้
จัดการเลยม้าป่าผีสิงตัวนี้มันทำร้ายผมใช่ไหมเพคะ
ม้าทำร้ายเจ้า
เพคะ
เจ้าแน่ใจนะ
แน่ใจสิเพคะก็ดูหน้าผมฉันสิ
เอางี้ เจ้านั่งอยู่นี่ก่อน พี่จัดการให้ สอนสิงห์ แล้วใครจะไปช่วยนางได้อะ
อีกไม่นานเราจะได้รู้ความจริง ว่าม้าขาวตัวนี้ใช่พระนางรัญญาจริงหรือเปล่า อีกสักครู่พะยะค่ะกระหม่อมฉันให้คนเนี่ยไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอดมาแล้วพะยะค่ะ
จะมาตอนไหนเล่า
ก็กระหม่อมฉันก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้พะยะค่ะเสด็จพี่
เออ
กินตับนะ
ใครเห็น
เดี๋ยวนั้นนะเดี๋ยวไฟช็อตนะรู้ไหม กินตับนะโดนกินตับนะ
จะกินตับหรือไฟช็อตเอาให้แน่ งงแล้ว
เฮ้ มาแล้วเธอ
อะไรเนี่ย
นี่
ได้พานทองมาหรือยัง
ไง เห็นอะไรไหม
พานทอง นี่พานทองจากเขาสามร้อยยอดเหรอ
ไม่ใช่จากร้านทุกอย่างยี่สิบหน้าวัด ไปแวะซื้อมาก่อนเลี้ยวเข้าวัดมาเมื่อกี้ ยี่สิบห้าบาทได้เห็นไหม
เอาจริงๆเขาจะเอาพานทอง
มันใช้ได้เหมือนกันแหละหุบปากไปซะ ไม่อยากคุยกับมึงนะ สกปรก เดี๋ยวค่อยคุยกัน จ้า คนไหนคือจ้าผมฉันด้วยไหมคะ
คนนี้เสด็จพี่สุประสิทธิ์
ครับ
รีบ ถวายบังคมเสด็จพี่เลยแล้วก็รีบจัดการเลยตามที่บอกไว้
เฮ้ย อุ้ย
แหม
อุ้ย
อุ้ย
ตกใจสิ
อุ้ยตกใจแรงนะเดี๋ยวนี้เนอะขวัญอ่อนเนอะ
ตกปืนตกใจแค่โตขึ้นนี้
แง แงแง
ใครอะ ทำไมดูหน้าดูคิ้วสิเนี่ย
นี่ ทำไมอะคิ้ว
เฮ้ย
ไม่สวยตรงไหนนี่พระองค์ท่านฟังฟังดีๆอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร
ทะลึ่งไงเลยพี่เอาออกมาได้ทำไม
อะไรล่ะ
เอ้ย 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 มึงจ้องขนาดเนี้ยพวกกูก็อายเป็นนะ
เขิน
เคยเคย
เพื่อน
คนดูลิเกไงดูยังไงให้ลิเกเขินได้วะ
เอาเอาเอามานี่
พอง โอ้โห
ครับอ่ะเขาให้
โอ้ ให้น้องเขาเก็บไว้เถอะ
ให้ใครดำดง
อ่าให้ดำดงดำดง
เอาไปไปไปดำดง
อ่าน้อง
ให้จริงเปล่า
เออเออ ให้น้อง
ให้แล้วเตรียม
อย่าเดินตามมาเก็บตังค์ข้างหลังนะ
เออรับรับรับเออรับรับ
เออ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ละสองร้อยสี่ร้อย
นั่นแน่ ไปมึงควักเลย ที่ผายกูโดนไปแล้ว อีโง่ อีโง่
นี่เท่าไหร่นี่นี่เท่าไหร่เนี่ย
เท่าไหร่เท่าไหร่
นี่
เท่าไหร่นี่เท่าไหร่
อ่ะมันชูให้มึงอย่างนี้มันชูให้กูอย่างนี้ กูให้มันเป็นร้อย ไม่
นี่กูต้องกูต้องให้เลยวะเนี่ย
เอา
ให้สิ
ให้สิ
ให้เลยนะ
มึงรับของเข้ามาเนี่ยอีโง่ อีโง่
เชือก เชือกรองเท้าหลุด
โอ้
เดี๋ยวแกะให้เลย
มึงแกะให้เขาเลย
เออ
แล้วเลิกยืนยิ้มนะ
โอ้ยเขาก็ยิ้มกุ้มกิ่มนะยิ้มไม่เห็นฟันเลยอะ
อันนี้
ให้ไปก่อนให้ไปก่อน
เออ
เออให้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็ไปเอามาใหม่
ทอนมาด้วยร้อยแปดสิบ เอาไม่ใช่เหรอ
ให้ไปเลย
อ่าเอาเอาไปเลยเอาไป
เฮ้ย หมดยังอ่ะ ยังมายื่นให้เรา
หมดหรือยัง
ดีแล้วดีแล้วช่วยน้องเขาทำบุญ
ทำบุญนะ
ชาติหน้าหน้าตาเราจะได้ดีกว่านี้
เอาแล้วยกตะกร้ามาแล้วอย่าไปสบตาอย่าสบตา พระองค์ท่านอย่าสบตา เดี๋ยวโดนเหมือนหม่อมฉัน มองข้างบนไว้สูงสูงมองสูงไว้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนสองร้อย
ช่วงนี้กินอะไรไม่ได้เออ
นี่พระองค์ท่าน
เฮ้ย
ผมฉันนี่เอาเอาพานทองมาจะต้องเอาเลือดจากทรวงอกของเมียน้อยไปลดร่างม้าตัวนั้นเดี๋ยวกลับมาเป็นคนเหมือนเดิม
อะไรวะ เออ จริงปะเนี่ย
จริงสิมองบนนี่อย่า
จริงเหรอเอ้ยเออทำเลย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 เออทำเลย
มองบนมองบนมองบน เนี่ยไงเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ย แกไม่ไม่ ช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนเนทเอาออก
ก็หนีมันสิวิ่งหนีมัน
ได้ได้ มึงจะเอาขึ้นมาทำไม
เอาออกให้เนี่ย เออ
โอ้โหเดี๋ยวถีบล่วงเลย บอกว่าให้เอาออกมึงเอาขึ้นมาทำไม
ก็พี่ล้างหนูอยู่เนี่ย อะดูหัวหน้าอะดูพอ
นี่หน้ามึงน่ากลัวตุ๊กแกอีก ไม่น่ากลัวเลย
พี่หนูไม่ชอบมัน
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งเอาเอาพี่เอา
เหรอ เอาไปเก็บก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
อืม ดู
นี่ปล่อย
ลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่าง
เธอเป็นใครอ่ะ
ไปข้างล่างคนนี้เรียกว่าอะไร
แสงโสม
ตัวปลอม
เฮ้ยจริงเหรอ
รู้ได้ไง
จริง
เธอเอาอะไรมาพูดฉันฉันนี่ตัวจริงแสงสอง
เฮ้ย
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างจะถีบด้วย
โอ้โหวะ
ให้เอาตุ๊กแกมานี่ได้ไหม
ทำไม ทำไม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 
ทำไงอะ
ทำไมหนอฮื้อทำไมหนอฮื้อ
ทำยังไงไปเร็ว
เก่งจังเลย
อยากอยากรู้
ตัวเท่าลูกหมา
โอ้โหว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แขนโมโห
อุ้ยโมโห
โมโหสุดขีดโอ้โห
อุ้ยโมโหแล้ววางพานแล้ว
ว้า ว้า ว้าโอ้โห
โอ้ยไม่กระโดด
มึงว่าใคร
โอ้
ว่าใครเมื่อกี้ว่าใครพูดดิพูดดิพูดดิหมุน
นี่
ทำไม
แค่ส่วนสูงมึงก็กินมันขาดแล้ว มึงสูงกว่ามันเยอะ
อย่าอย่าอย่า
อย่าอย่าอย่าทะลึ่งมากอย่าทะลึ่งมาก
อย่ามายุ่งกับฉัน
ทำไมยุ่งไม่ได้ตบหน้านะ
แต่เป็นใครเนี่ยฉันไม่รู้จักเนี่ยผู้หญิงคนนี้เป็นบ้าแล้วไงคะ
มองหน้าหม่อมฉันให้ดีหม่อมฉันคือใครจำได้ไหม
ฉันจำไม่ได้ ออกไป
เลอะเลือนเลอะเลือน ถ้าหากว่าพระพี่นางจำไม่ได้หม่อมฉันจะบอกให้ก็ได้คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าพระพี่นางอยู่ตอนนี้
ใช่
หม่อมฉันก็คือ แสงโสมไงเพคะจำได้ไหม
นี่เธอจะบ้าเหรอแสงโสมนี่มันคือฉันไม่ใช่แก
อย่าทะลึ่งหน้า
อะไร
ถ้าเรื่องหน้าอะไรเจ้าพี่ไหมคะผู้หญิงคนนี้เป็นบ้าออกไปจากที่นี่ซะ
อย่าทะลึ่งหน้า กินไม้เข้าไปเลยกินไม้เข้าไป
นี่
ในเมื่อวันนั้นพระพี่นางจะฆ่าของฉันวันนี้หม่อมฉันจะฆ่าพี่นางด้วยมือของฉันเองไป
นำเลือดมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเดี๋ยว แสงโสม ดำดง
ไปแล้วครับเฮ้ย
หายหายแน่นอน
จะช่วยได้หรือเปล่าเนี่ย
เอาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโอ้โหโง่จริงๆแล้วเลือดออกมาแล้วทำไง
เดี๋ยวไปเอาไม้ใหม่
มีเติมด้วยเหรอ
มีดิ
เลือดใครวะน่ะ
เอาไงอะ ไม่ต้องรับแล้ว นี่ หายไหมเนี่ย เฮ้ยไปไหนแล้วเนี่ยอรัญญา หายแน่นะสอนสิงห์ โอ้โห
เราไปหาพระพี่นางรัญญาเถอะ
ลำแล้วหรือ
หายอ่ะหายวิ่ง
ใช่ไหมเนี่ย
พระพี่นางรัญญา
โอ้ย
ใช่จริงๆพี่ยาค่ะเสด็จพี่
อรัญญา
พี่หายแล้ว
อรัญญา
เชิดเข้าไว้เชิดเข้าไว้เรา
ยังไงกันอรัญญามันเป็นแบบนี้ อรัญญา เฮ้ย มาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว แล้วน้องท่าน
ม้าพีเอ็ม
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ โอ้โห เป็นอะไรเนี่ย
พ่อฮะ พ่อครับ
ฮะ
ป๊า
ครับ
โดนสาปครับ
โดนสาปแล้วลูก
ป๊าคิดว่าหนูจะเดินอย่างนี้ยันโตแล้วไหมครับ หนูเหนื่อย
มันเป็นลูกไม่เดินงี้
ป๊าครับถ้าอยากให้หนูหาย ต้องไปนำพานทองจากซ่องเยลิมาลดล่าง
อยู่ไหนเนี่ยนี้
หนูอยู่ไม่ได้แล้ว
ไปไหนอะ
แม่ย่าเรียกตัว
เฮ้ย ไปไหนลูก เฮ้ย เอ เฮ้ยหายแล้วมาแล้วไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นกลัวจริงๆด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะมานี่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 นี่นี่นี่มานี่นี่มีของให้
มีแล้ว
มีของให้เร็ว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 
ของให้ มีของให้
เอ๊ะมีของให้
เดี๋ยวเชือกเดี๋ยวเชือกล้ม
เร็วเร็วมานี่ลูกเดี๋ยวเชือกลงมานี่ลูกเออมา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 เออมานี่เหอะ
โอ้โห
นี่ อ่ะ
โอ้โหเอาข้าวเกรียบมาด้วย
เอ้ยเอาข้าวเกรียบมาให้มันเหรอ
อามี อามีของให้มันไม่เอาอ่ะ
ยิงมายืนจ้องพวกกูกูยังไม่ว่าเลย
ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอเจ๊ร่ำรวยครับอาเจ๊ผมให้
เท่าไหร่ เออ
ผมขายต่อเลยเหรอ
กูจะขายมันมันไปแล้ว
ขึ้นมาดิ
เสร็จ
โอ้โหเดินลงไปทำอะไรเนี่ย
ไป
หายไปเนี่ยอ่าอ่าอ่า
โอ้ ขนาดเป็นม้าแล้วยังไม่ใหญ่ขึ้นเลย
แขนน่ะเหรอ
น้าหางกุด
อรัญญา
ก็อรัญญาน่ะสิเพคะ
จะกลับกลายเป็นม้าได้ยังไงอ่ะ
ที่ชีวิตของฉันต้องเป็นแบบนี้
หืม
ก็เพราะเจ้าพี่ไงล่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
หม่อมฉันเป็นเมียหายไปทั้งคนแทนที่เจ้าพี่จะตามหาเจ้าพี่ก็หนีมามีเมียใหม่ใช่ไหม
เออ
ที่เรื่องแบบนั้น
จริงเรื่องจริงพี่เรื่องจริงเรื่องจริง
เสด็จพ่อบังคับให้พี่
จริงๆอ่ะ
จริงๆพี่รอ
เขายังไม่หายเลย ของใหม่ลายมาแล้ว
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เออ
พูดอะไร
หนูเล่าเรื่องหนูให้เขาฟัง
ไปเล่าฉากอื่นเขาคิดกันอยู่
เคลียร์เลย
ไปดูปากนะ
จ้า
นี่อรัญญา
จำเอาไว้นะเบียคะ
พี่อย่าเป็นห่วงเลย
หม่อมฉันจะไม่เชื่อเลยเสด็จพี่อีกต่อไปแล้ว
อรัญญาฟังพี่ก่อน
เสด็จพี่มันเชื่อไม่ได้เลยสักอย่าง
อรัญญาฟังพี่ก่อน
จำเอาไว้เลย
ทำไม
เดือนนี้ทั้งเดือน
อดไว้ ไว้ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
อรัญญา
เฮ้ย
ไม่สถาน
มันจะไม่เป็นอะไรเขาอดทั้งเดือน
โอ้จะมาเป็นอะไร เดือนหนึ่งเขาเคยอดมาแล้วครั้งหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็ทางนี้อดทางอื่นไม่อดอ่ะ โอ้เป็นไรเลย
พูดอะไร พูดอะไรฮะฮะพูดอะไรฮะ
บ้านอยู่แฟลตมึงรู้
เขาเขากำลังเคลียร์อยู่เนี่ย
ก็เคลียร์สิทำไมอ่ะล็อกแรกทำไม
พูดเรื่องใครเนี่ย
หนูพูดเรื่องยาม
เฉยๆนะ
เกี่ยวอะไรกับพี่เลยเนี่ย
อรัญญา นี่ดูเฮ้ย มึงห่วงเตียงมึงดูด้วย
ทำไม ถุงละร้อยต้องเอาให้คุ้ม จำฝังใจ
อย่างโง่สิ
โง่เหรอ
ก็มึงหยิบของมั่ว
ผมโง่เรื่องขนมผมไม่ได้โง่เรื่องผู้หญิงแล้วกัน
ผมไม่เคยโง่
ผมก็ไม่ได้ว่าพี่ ถามจริงๆเลย
ทำไม
ต่อหน้าหลวงปู่สุน สิ้นเดือนสองหมื่นให้กูจริงไหมเนี่ย หายแล้วเงียบจังช่วงนี้เงียบจนน่ากลัวนะมึงเนี่ย เอ้ามึงอย่ายิ้มแย่ที่กูใจไม่ดี
อาจจะเดี๋ยวผ่อนให้
มึงจะมาผ่อนอะไรบิ๊ก
แค่นั้น ทำไมอ่ะ
ค่าโรงพยาบาลลูกกูกูจ่ายไปเท่าไหร่
อ้าวก็กูไม่ได้ไปทำกับมึงนี่ลูกมึงอ่ะ
ก็มึงบอกจะช่วยกูเนี่ยมึงอายไหมเนี่ย หายนี่ นี่
ก็จะช่วยไง
ก็ช่วยก็ให้มาเซ่ ลูกกูนะ
ลูกมึงเข้าโรงพยาบาล
ลูก อ่ะแล้วลูกมึงเข้ากูเคยช่วยมึงเปล่า
ไม่เคยช่วยเลย
อ่ะมึงก็สำนึกดิ
แต่ลูกมึงเข้ามึงจ่ายไปแล้วเก้าหมื่น
ก็มึงบอกมึงจะช่วยกู
สองหมื่น
เออ มึงมึงงงอะไรปะเนี่ยเมียด่าซะประสาทเสียแล้วมึงอ่ะ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้กูไม่เรียกพี่นะ เอาดีๆอย่าให้เดือดร้อนหัวหน้า
ดีแล้วกูบล็อกไลน์ไปแล้ว
ไม่ต้องกลัวหรอกกูสร้างลายมาประมาณสี่อันนะตอนเนี้ย
คิดถูกอะ ไปแล้วนะพูดมากนะ
อย่าลืมอย่าลืม
นี่เปิดไลน์เบียร์ไปมีแต่หัวหน้าครับ หัวหน้าครับ
นี่
หัวหน้าครับ
วันนั้น วันนั้นกูจะบอกกูป่วย ไม่อ่านกูเป็นสิบข้อความ หายกลัวกูยืมตังค์เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเลยเฮียกูยืมจริงด้วย เอาเด้เอากับกูเลยเอา เอาเด้นี่เขาเก็บร้อยหนึ่งทำกูบ้าไปแล้ว ตัดใจมึงเปล่า
กูสองร้อยกูยังไม่พูดอะไรเลย เนี่ยกูโดนไปสองร้อยนี่
โง่ไอ้โง่โง่ ตายน้องมันน่ารัก
อ้าอย่าสบตา เฮ้ยหันหนีเลยหันหนีพี่พี่เต๋าหันหนีหันหนีหันหนีอย่าสบตาอย่าสบตามองมองไว้หน้าหัวหน้าอย่างเดียว
อายเหรอ
มองแล้วไม่ได้เลยเดี๋ยวสี่สิบ
ไปได้แล้วเนี่ยรออะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ เราต้องเราต้องแต่งงานกันนะ
ใครจะไปแต่งงาน
คนนี้กับคนนี้
ใครให้รางวัลหรือมอง
อุ้ย เมื่อไหร่จะง่วงเนี่ย
ใครจะไปแต่งงานไม่แต่งหรอกรูปร่างแบบนี้และกระดาษอะไรเนี่ยฉันยังไม่เคยพูดเลยจะแต่งงานกับเธอไปซะไปไหนก็ไปไป
ไม่ได้พูดอย่างเดียวเนาะเขียนด้วยค่ะอ่านเนาะจะได้ไม่งงเนาะ ไอ้เบลเข้าสวยไหม มึงหิวขนาดเนี้ย
หายกินร้อยหนึ่งเบื่อแล้วลองกินสองร้อยบางเป็นไร
เออชิมไม่ได้ชิมให้ดูนี่อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ เฮ้ยอร่อย
เอาอะไรมาขายเนี่ย
เรียกว่าอะไรมึงก็ถามเขาสิ ถามเขาสิว่าอะไร
นั่นไม่รับข้อมูล
กูว่าเดี๋ยวล้ม
ไอ้ที่มันขายเขาเรียกว่าอะไรพี่ครับ
เออ ไปไปฉันไม่แต่งด้วยหรอก
ไม่ไปจ้าอ่านเนาะ งงอะไรเอ่ยงงอะไรเนาะ
แฉะอะไรขนาดนี้
มันแฉะไง มันแฉะมันมันโดนน้ำเหงี่ย
เออ
เอาล่ะ
อินทผลัม
ไม่เอาหรอกให้ให้กูซื้อมาแพงนี่ เออน่าเอาไปเถอะเพื่อนกันน่ะ
เออเอาไปให้คุกกินอะไรมึง คืออะไรเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า แม่พัม อะไรนะ ดาว เขาเรียกว่าอะไร อ่ะมึงอ่ะเขาเรียกว่าพระพาม อ่ะอ่ะพระพาม
ลูกพลัม
พระพาม
เดี๋ยวเราจะร้องเพลงกล่อมหอแล้วเธอพนมมือเลย
บอกแล้วว่าไม่ต้องทำสัญญา
ทำสิทำไมไม่ทำอ่ะเป็นไรอ่ะ มีนะก็เลย คนเดียวถ้าเอานี่ ไปสนแล้วก็อย่าจากใจจะไม่ไปไหน แน่นอนเป็นคนนอน รักบางอันแต่มาทอดทอดทอดแต่มาทิ้งทิ้งทิ้งให้เธอรู้ ไว้
อุ๊ยทำไม รู้ไว้เลยรู้ไว้เลยมาสันและกยาอะไรล่ะ
ทำไมอ่ะ ยังไม่ ยังไม่ได้แรปเลย
ไม่ต้องแรปอะไรแรปดิ
ตารักตะกะบะชาดาตะกะเบทานะตาไปละค่ะสมทาสกะตาคาปะตะกะเรตาคาตาเพนะ
ยังไม่หยุดดิ แรปอะไรเนี่ยมีแต่น้ำไม่มีเนื้อเลย นี่นี่อ่ะอ่ะฉันตกลงเป็นสามีเธอก็ได้แต่ว่าไม่ต้องจัดงานอะไรทั้งนั้นฉันเป็นเจ้าของเธอแล้วในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
โอ้โหเอาแล้วเฮ้ย
พูดไปเรื่อยพูดไปทั่ว
เดี๋ยวหาผัวให้
ไอ้ไอ้นี่เล่นดีเว้ยเฮ้ย
เอาอีกแล้ว
เออช่วยดูให้บางทีเลือกเองแล้วเลือกผิด
เลือกผิดครั้งเดียว
เออเออเลือกดีๆเลยชีวิตเราจะได้ดี
เลือกผิดครั้งเดียวเลือกที่ผิดอะครั้งเดียว
ๆได้เดี๋ยวดีๆไปเรื่องลองผิดลองถูกมันเสียเวลา
ไม่ร้องก็บอกอยู่ว่าเออเอาเออคนน่ะบอกว่าไม่ร้อง
บางทีเราอาจจะแบบอุ๊ย ใช่ใช่แต่ยังไง มันยังมีอีกนิดนึงที่มันเข้ากันนี่เลยพี่คนนี้นี่ คุณสอนราม เห็นไหม
โอ้โหสภาพ
เป็นเนื้อคู่กันเนี่ย อีกคนนึงคิ้วเล็กอีกคนนึงคิ้วใหญ่ มันก็มาผสมได้นะ
โอ้ยทุเรศเลยอีเบล
ถ้ามึงยินยอมกูก็พร้อมจะไป
เออเนี่ยเหมือนพี่เขา
อืม รับรองอยู่กับพี่อะ
ทำไม
เป็นไง
ไม่มีน้ำตา ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทรมาน
เพราะอะไรอ่ะ
ก็มึงดูในร่างกายกูมีตรงไหนที่ทำให้มึงทรมาน
แม้แต่คำพูดพี่เขาก็ไม่มีทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ
ไม่มี
ไม่มี
และมาอยู่กับพี่ไม่ต้องกลัวพี่มีกิจการ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เออ
อะไรวะ
ร้านเพื่อนพระพร
แต่เรามีเมียแล้วจะอยู่ได้เหรอ
อยู่ได้หัวหน้า
ก็จะกลายเป็นมีเมียสองคนเลยนะ
เอาเมียอนุญาตให้มีเมียสองคน
ทำไมใจดีจังล่ะ
เอาใจดีเสร็จแต่มีข้อแม้ต้องแยกกันนอน
นอนไหนบ้างอ่ะ
อีเมียน้อยเนี่ยนอนโรงพยาบาล
อ๋ออ่าแล้วเมียหลวงอ่ะ
เหี้ย
เมียหลวงเนี่ยนอนในคุก
อ่าแล้วตัวเองอ่ะ
นอนในโรงอะ
อืม
ไม่เอาอ่ะ
อ่าอ่าไม่ได้แน่นะ
แล้วที่จริงก็เหมาะนะ
ได้อยู่ ทำไม
ก็เหมาะอ่ะ
เออ
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมมึงไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ
เป็นไร
อ่ะถ้างั้น ยกให้ นายแฉะกันแล้วกัน
โอ้โห พี่บิ๊ก หมดฉากแล้วก็ไปถอดเครื่องอย่ามา
ไปอยู่กันในแฉะ
คนไหน
ไป
คนนั้นไง พี่เขาดูแลเธอได้
โอ้โห โอ้โหเงียบเลยพอยกให้แล้วเงียบเลย
มา
ทำไมอ่ะ
อยากจะอยากได้หนูมากมั้ง ไม่มีปฏิเสธ
หมอนทับไป
หวานระแวงตลอดเลย
มึงนี่ หลอนไปหมดแล้วอีดง
เป็นแพนิคหรือเปล่าเนี่ย
ก็ทุกคนชอบแกล้งเรา
ไปไป โชคดี
เราจะไม่ขอบคุณค่ะคุณพี่ หนูโกรธแล้วหนูโกรธทุกคนตรงนี้แล้ว
เขียนคิ้วอย่างนี้จะให้รางวัลอีกเหรอ
เขาชอบตรงคิวนี่แหละ ขอบคุณค่ะ
เก็บข้าวเก็บของไปเลยนะ
ไม่เก็บค่ะ
ขอให้เป็นวันสุดท้าย
ไม่เป็นวันสุดท้ายค่ะทำไมหนอฮือไปค่ะต้องไปค่ะทำไมเอ่ยทำไมหนอฮือทำไมหนอฮือ
พรุ่งนี้อย่ามาให้เห็นหน้าเลย เกอะไรไล่แล้วก็ไม่ยอมออก
ไม่ไปค่ะไม่ไปค่ะก็อยากเล่นก็เล่นเลยค่ะอยากเล่นก็เล่นเลยค่ะทำไมเอ่ย พี่อย่ามาแตะต้องตัวหนูนะ
เฮ้ย โดนนิดนึงไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อย่ามาโดนอย่ามาพี่อะ หนูเป็นผู้หญิงนะ
เอ๊ะเดี๋ยวฟัดเดี๋ยวฟัด
อืมเดี๋ยวปั้นหอม
เดี๋ยวป้าถีบ
อุ้ยพี่อย่ามาใกล้แม้แต่องศาเดียว
โอ้ย
ไปซะ
แล้วเธอจะเสียดาย
ไม่เสียดาย
เสียดายจ้ะ
ไม่เสียดายฉันดีใจมาก
เสียดายมากจ้ะทำไม
มาเลย
ฉันตัดเธอออกไปจากชีวิตฉัน
เอ่ยไม่ตัดไม่ตัดราคาก็ยังอยู่ราคาก็มีค่ะก็เจอทุกวันราคาทำไมเอ่ยก็อยาก
มันไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตฉันเลย จะไปไหนก็ไป โชค
เฮ้ย
ขยัน
ปิดไมค์มาดิ
และขยันเถียงซะด้วย
เอานี่แล้วจะในแฉมันจะเป็นยังไงเนี่ยแต่งกับดำดง
คันดีฝ่าบาทจริงๆมึงก็น่ารับอีดงมาเป็นเมียนะ
เออเหมาะกันจะตาย
ไม่
ก็พิมพ์เดียวกันรูปร่างเหมือนกันเลยมึงอะ
เหมือนแล้ว
แต่ว่าฉันดีใจมากเลยอย่างน้อยๆเนี่ยดำดงเนี่ยไม่ใช่เนื้อคู่ฉันอยู่แล้ว
ไม่ใช่รูปร่างอย่างนั้นใครจะไปเอา
ก็ใช่นะสิ
แล้วมึงไม่รับไปอะพระองค์ท่านให้มึงอะ
เกี่ยว
เนื้อคู่กันแล้ว